ที่นี่ร้านฟ้าใสพันไม้ใช่ไหม <laughs> โซนอยู่นี่ครับ เขตพิกัดด่านเกวียน นี่ครับสารพัดเลยใครอยากเอาอะไรไปปลูกก็เชิญแวะมาที่นี่นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่าชอบ ต้นไม้ก็เลยแวะมาดู มาชื่นชมไม่มีที่จะปลูกก็มาชมอ่ะ นี่ครับมะม่วงมะม่วงโอ้เยอะแยะไปหมดเลย นี่กำลังเริ่มจะตั้งร้านก็มี ตั้งไปแล้วเลิกกิจการก็มี สารพัด ซูมดูหน่อย นี่ครับไม้ประดับไม้กินผลอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนี่ครับ <laughs> แวะมาอุดหนุนก็ได้นะครับนี่ สารพัดชนิดไม้ใบเล็กใบใหญ่ ไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกอะไรสารพัดนะครับนี่ บอกไม่ถูก มีทั้ง ไม้ประดับไม้กินผลเยอะแยะเลยครับผู้ใช้บริการก็แวะมา ไม่ขาดสายครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเป็นปุ๋ยเป็น ภาชนะ เป็นกระป๋องกระบะอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับนี่ นี่ครับแขวน โชว์เต็มไปหมดเลยอ่ะ จะลงไปดูกันแล้ว แมงลักก็กินกับขนมจีน <laughs> ลาบ <laughs> พร้อมรับประทาน <laughs> ไปกับขนมจีน
ดอกพวกนี้มันมีหน้าหนาวใช่ไหมนี่พี่ริยามันทำไมมันมีหน้าออกมาหน้านี้
หนาไปจักมัดเนาะ มันให้หน่อยปลูกอะไร
บ้าน
หน่อยยอมไหม ปลูกสิ่งเล่นๆอ้อมสะตาน่ะ อยู่กับน้ำปลูกทิ้งไว้เสียหลาย ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน